ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับด้านหลังผมนี่กำลังเปิดฟอร์กันนะครับตอนนี้เอาเราตามไปดูกันครับ อ่า เอาตอนนี้กำลังจะเปิดฟอร์กันนะครับผม อ่าเอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ออก
มากเลยนะจังหวะนี้
อ่าคุณยายเข้าไปเข้าเฟรม
เอาอย่าไปน้อยหน้ายาย
เอาเร็วๆเข้าเฟรม เอาป้าไทยบ้านเข้าเฟรมเลย เอาเร็วๆป้าไทยบ้านเข้าบ้านเข้าเข้าเข้าเฟรม
ไม่ติดไม่ติดไม่มีลิขสิทธิ์นะจังหวะนี้นะ
อ่าไปแล้วนะครับป้าไทยบ้านไปแล้ว อ่าป้าไทยบ้านไปแล้วนะครับผม เออ
ปลดปล่อยนะปลดปล่อยนะฮะหลังจากที่เราได้ดูคลิปทางกกอกนะฮะมีรถแห่เข้ามานะฮะ
อ่า อ่า เออ
ทางนี้เราก็ต้องมีนะฮะ
แล้วก็ แล้วก็มีด้วยนะครับผม
จังหวะนี้เราจะไม่น้อยหน้าทางนั้นนะทุกท่านนะ
อ่า เราจะไม่น้อยหน้ากกอกนะครับผมจำปาดงสู้ๆครับ
สนามเดียวเท่านั้นนะ อ่าขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
เอาจำปาดงสู้ๆ อ่าวู้ <laughs>
ขอเสียงคนโสดหน่อยคนโสดอยู่ใส
เออ
เพราะว่ากันว่าผู้หญิงที่ใส่หมวกสีแดงจะหน้าตาดี นี่นี่ นี่อ่ะ
เอาขึ้นเวทีเลยเหรอโอ้โห คุณยายคุณยายละวันนี้เปิดเปิดฟอร์เลยนะครับวันนี้
ไปไปไป
โอ้โห
ไปไปไป
เอา เอาปลาไทยบ้านขึ้นเอาเร็วเร็วเร็ว ขึ้นฟอร์ครับเชิญขึ้นฟอร์
รีบวิ่งมาเลย นี่รีบวิ่งมาเลยบ่
เอาเอวมาเอวมา
เอามามาครับมา
เอวมา
เอาน้องเปรี้ยวอยากร่วมด้วยโอ้โห
เอวต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้เอวต้องมา เอายื่นมือมาทำไมครับแม่ อยากได้พัดลมเหรอเอาเปิดพัดลมให้
อ่า
โอ้สิเป็นลมเราว่าสิเป็นลม เอาเปิดพัดลม
ฉลองนะฮะทุกท่าน นี่คือการฉลองขึ้นบ้านใหม่น้องแอน
เราก็ส่งกำลังใจฉลองจากนี้ไปนะฮะทุกท่าน
ฉลองแบบระบบออนไลน์
อืม
yes
ไม่อยากจะเชื่อดอกไม้อยู่ไหน
<laughs>
ไม่เห็นดอกไม้แล้ว เอาดอกไม้ดอกไม้
อ่ารางวัลน้ำใจมาแล้ว
ดอกไม้
เปลี่ยนเป็นเงาะได้ไหมครับเอาเงาะ
เร็วรับรับมันเสียน้ำใจ เออ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
อันนี้มากระดีนะโอ้ยแน่
นั่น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 
ลงลง เฮน้อยแปดนาทีนะเฮน้อยแปดนาทีนะทุกท่าน
แปดนาทียัง
ยังไม่แปดนะตอนนี้สี่นาทีแล้วนะฮะ
ไม่ไหวแล้วนะครับ เริ่มหลงแล้ว
เอา ยังไม่ยอมขึ้นฟอร์อีกเอาขึ้นฟอร์ <laughs>
อันนี้เจดีนะครับไอดีเจ
เจดีป่ะเราเราต้องวางเก้าอี้ก่อน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เดี๋ยวผมเขาหา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหนื่อยแล้ว
เอาป้าบัวไหวไหมป้าบัวไหวไหม เอาเอามา
หาขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
นี่การเลี้ยงฉลองขึ้นบ้านใหม่น้องแอน นะเลี้ยงฉลอง
ใครเอวไม่มานะฮะขอให้
จุด
จุดจุดนะฮะไม่ทำงานนะไม่ทำงาน
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มาแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้น
ฉลองขึ้นบ้านใหม่
ฉลองขึ้นบ้านใหม่
อันนี้ฉลองขึ้นบ้านใหม่พี่แอนครับผม
โอ้
ส่งกำลังใจมาทางกกอกฮะ
โอ้เออเออ โอ้ดูยายละค่ะ อ่า
โดนอะไรนะโดนน้ำร้อนหรือเปล่า
โอ้เขาฉลองนะคะเขาฉลอง ฉลองขึ้นบ้านใหม่แอดแอนค่ะ โอ้ดูลีลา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 โอ้เอวอ่อนเอวอ่อนโอ้ โอ้มีพัดลมด้วยโอ้ เอาแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ก็เป็น
โอ้
เอาเอา ไม่มีใครมามันกับผมเลยจังหวะนี้นะฮะ
เอาแล้วนะลูกจิมมี่ลูกเขยลุงจิมมี่นะคะ
เอามามา ใครไม่มานะฮะจังหวะนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านถ้าเกิดใครยังไม่เข้ามานะตอนนี้นะฮะ อันซ้ำให้หมดเลยฮะ
อืม เอาเข้าไปเข้าไป
เอาแล้วนะยายละนะอดใจไม่ไหวค่ะ ฉลองฉลอง
เอาหรือเปิดใหม่
โอ้นะดูโอ้นะโอ้โห โอ้ โอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ท่าปัดท่าปัดแมงวันท่าปัดแมงวัน โอ้ย โอ้โห
ไอ้นี่เตะหมานะครับ
โอ้ อันนี้เตะฟุตบอลเตะฟุตบอล เอ้ย
มาครับจังหวะนี้ อีเมมาอีเม มาทางพี่มาเต้นทางพี่
เอากล้องกล้องอยู่ทางไหนก็หันไปทางนั้นล่ะ
อีเมคอยเมื่อยเลย ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย อีเมคอยเมื่อย คอยก็เริ่มเมื่อยทุกคน
เอายายอันนี้เอาได้อันนี้
เฟิร์นเข้ามาทางนี้น้องเฟิร์น
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
โอ้ดูลีลานะครับผมนึกว่าเห็นเงียบเงียบงึมงึมที่ไหนได้ไม่ใช่แล้วนะครับป้า
มาเต็มแล้ว
โอ้โห ดนตรีมา
ดูเยละดูเยละโอ้
อย่าไปยอมแม่อย่าไปยอมจังหวะนี้ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้นะจังหวะนี้ยอมไม่ได้ โอ้เหงื่อสัตว์เลยครับทุกคน
เอาแล้วเยละนะเยละ
สวค่อยเอาเอาสวค่อยเอาสู้เอาสู้สู้เขาเอาสู้สู้จังหวะนี้เอวเอวยายไทยมาแล้วเอวยายไทยมาแล้วเอายายละว่ายังไงยายละว่ายังไงยายละว่ายังไงเอวจะมาหรือเปล่า
อ่าไม่มีใครยอมใครงานนี้ เอาแล้วโอ้ไปแล้วโอ้ไปแล้วเออเออเออ อาจารย์กันนะ พี่โตทีซีก็ลงแล้ว
นานๆไม่มีบุญไม่ได้เจอทีซีทำแบบนี้นะครับต้องมีบุญมากเลยทีซีถึงจะทำ
เด็กเด็กเด็ก เอา
ของเราส่งตัวแทนนะลงไป
กระจกด้วยกระจกด้วย
ปีนกระจกครับปีนกระจก
เอามาแล้วดึงดาว
นี่ดึงดาว
ดึงดาว
โอ้โหนั่นปะแป้งครับน้อยปะแป้งหรือเปล่า ยายเอามั่งครับยายเอามั่งโอ้โหนมเปรี้ยวเออ
เอา
เปรี้ยวเปรี้ยวด้วยเปรี้ยวด้วยเอาเปรี้ยวเอาข้างเห่าเลยเปรี้ยวออกไปเร็วรู้ตัวเอา
นมเปรี้ยว
โอ้จัดไปน้องโอจัดไป
ก็สร้างเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะทุกท่านนะฮะ เรียกนะ ไม่ทุกนะเรา
ดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆ
กกอกมีรถแห่ค่ะ ที่ทุ่งนาลุงพลก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะ
แชร์ไม่มีพิษมีภัยต่อสังคมนะครับมีแต่ความสนุกสนานเท่านั้น
นะพ่อ
พี่วัดนิดนึงนิดนึง อันนี้หนึ่งพี่วัดเร็วเร็วเอาเออเออ
ทำไม่เป็น เดี๋ยว
ป้าป้าบัวป้าบัว
ป้าเราเพียงเท่านี้นะคน
โอ้โห พลาดช็อตเด็ด
จังหวะป๋ามากเลยเอาไปแล้ว
ป้าบัวนะคะป้าบัวค่ะ หลังจากที่พวกเราทำงานกันนะคะก็รีแลกซ์ฉลองขึ้นบ้านใหม่แอดมินแอนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะไม่ยอมรถแห่ที่กกอกนะ
รถแห่สู้ไม่ได้ครับ
เพราะว่าที่นา
แพ้เขาไม่ได้นะครับแพ้เขาไม่ได้งานนี้นะครับ เอางานนี้จำปาดงต้องสู้ๆนะครับผม แพ้กกอกไม่ได้นะครับผม
เราจะรู้เลยนะครับคนไหนมีผัวแล้วไม่มีผัวแล้ว ดูท่าเต้นก็รู้นะครับ
ผมอยากไปหลับแล้ว
ว่า ยังไม่มีผัวก็จะอันนี้นี่หน่อยนะครับถ้ามีผัวแล้วก็จะเพิ่มเพิ่มแบบนี้แหละครับ ก็เห็นท่าเต้นเมื่อกี้
ไม่ถ้ามีสามีจะจะขาจะทางทางหน่อยนะ
ลองลองใหม่เมื่อกี้ป้าไทยบ้าน
ไปเต้นนะ
ครับคลิปนี้ดูกันยาวๆไปเลยไม่มี stop นะครับ เดี๋ยวความมันมันจะขาดระยะ
เก้าแล้ว
โอ้ครึ่งชั่วโมงไปเลย
อันนี้ของใคร สี่นาที
จะหมดแล้วจะมีไหมเนี่ย bye bye แล้วยังมีนะครับยังมีครับ
ลงคลิปปั๊บเต้นปุ๊บเลยเลย น่า ขาแดนขาแดนเนี่ยขาแดนของแท้เนี่ย
เต้นแบบนี้นะครับ
น้องเฟื่อนนะครับขาแดนของแท้
เต้นนะครับ ไปเต้นไหน หน่อยเดี๋ยวน้องเขาไม่มีเพื่อนเห็นไหมนั่น
น่านเห็นไหม
เต้นไม่เป็น เต้นนานแล้วนะป้าบัวอ่ะป้าบัว
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยมันมันเลยเฟรม
ป้าบัวเร็วอ่ะเออ
เออ
เป็นกรรมการ เนี่ย นอนอยู่
เลยเฟรมมันเลยเฟรม
โอ้โหเปรี้ยวเปรี้ยวเป็นกองเชียร์ที่ดีมากเลยนะครับ
เดี๋ยวรอป้าไทยบ้านสักเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวป้าไทยบ้านจะออก
พอแล้ว ร้อนเหนื่อย
คนเลือดศิลปิน
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปสนุกสนานนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ